สวัสดีครับ พระสมเด็จองค์นี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลาย หลังกระดานแล้วก็ แม่เหล็กดูดติดแรงนะครับ วรรณะเป็นสีเหลือง บางท่านก็เรียกว่าเหลืองฟักทองนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพดูจากรูปด้านหน้า เราจะเห็นว่าเส้นซุ้ม มีการ เซตตัวมีการม้วนตัวเข้าไปนะครับ นอกจากนั้น เราก็เห็นรอยแตกตามเนื้อพระตามพื้นผิวนะฮะแล้วก็มีร่องรอยของเส้นลักฝังอยู่ เส้นมะคับพิมพ์ด้านขวาขององค์พระ ถูกตัดชิดจนมองไม่เห็น แต่ด้านบนยังพอมองเห็นแล้วก็ ด้านซ้าย ก็ยังพอมองเห็น ฐานสิงห์เล็กคม ฐานล่างมีร่องรอยของการยุบตัวเป็นแนวยาว ตรงกลางฐาน หัวฐานด้านขวาตัดเฉียง นะครับ พระพักตร์เป็นรูปผลมะตูม มีพระกันข้างเดียว แล้วก็พระเกศทะลุซุ้มออกไป มวลสารที่เราเห็นก็เห็นจุดสีขาวๆของผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็ยังเห็นพวกสีแดงนะฮะ สีน้ำตาล ไม่แน่ใจว่าจะเป็นดินกำแพงหรือเป็นพวกกลุ่มเหล็กนะครับ ประเดี๋ยว เราก็ต้องมาดูด้วย กล้องกำลังขยายสูงอีกครั้งหนึ่ง ด้านบนตรงนี้ยังเห็น เม็ดสีเขียวๆนะครับอาจจะเป็นเม็ดหยก มาดูด้านข้างนะฮะ รอยปริรอยแยกก็พอมองให้เห็น ลักษณะแบบนี้บางครั้ง เราดูเหมือนจะราบเรียบเกินไปนิดหนึ่ง ซึ่งมีสองสถานนะฮะซึ่งอาจจะเกิดจากเนื้อพระแล้วก็เกิดจาก มวลสารซึ่งค่อนข้างจะเล็ก ก็เลยไม่มีการกลิ้งของมวลสารเวลาตัดขอบ หรือประการที่สองอาจจะตัดขอบจากแม่พิมพ์สำเร็จรูป ซึ่ง พระยุคปลายจะมีแม่พิมพ์ลักษณะแบบนี้นะครับ พระเกศพาดซุ้มออกไป เห็นชัดเจนเลยนะครับ เราเห็นลำคอชัดเจน เห็นพระอุระผึ่งผายเห็นร่องสังกติตรงหน้าท้องนะครับ วงแขนวางงดงาม เห็นพระบาทนะครับฐานสิงเล็กคม ฐานล่างมีร่องรอยการยุบตัวเป็นแนวยาว ด้านนี้ขอบก็คล้ายๆกับอีกด้านนะครับ แต่เราก็ยังเห็นมวลสารนะฮะเห็นปูนงอก ตามร่องรอยที่ปริแยกนะฮะ แล้วก็สีสัน บ่งบอกว่ามีความเก่านะครับ ด้านนี้จะเห็นพระกัน เห็นเส้นชายจีวร ฐานสิงห์สูงนะคมเล็ก เพราะพระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่กดพิมพ์ ได้ลึกนะครับ รูปนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ เป็นรูปของวงแขน เม็ดนี้เป็นเม็ดเหล็ก สีเงินแวววาวที่เราเห็นนี้เป็นผลึกแคนไซต์นะฮะ เราเห็นจุดสีขาวของผงพุทธคุณด้วย แล้วเห็นร่องรอยของลักเก่านะครับเห็นเส้นลักที่รอยแตก ตรงนี้น่าจะเป็นพื้น ผิวนะครับ เม็ดเหล็ก ตรงนี้เป็นด้านหลังนะฮะ เราจะเห็นฝ้าขาวๆของปูนที่งอกนะฮะ เห็นพวกเศษฐานเศษลัก เห็นเม็ดเหล็กตรงนี้เห็นรอยแตกเก่ามีเส้นลักฝังอยู่ข้างใน นะครับ รูปนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเห็นเม็ดทองคำตรงนี้ด้วยนะครับ แสดงว่าองค์นี้มีส่วนผสมของทองคำ เป็นมวลสาร ฐานล่างด้านขวานะฮะ มีการตัดเฉียงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ในยุคปลาย เราจะเห็นเม็ดเหล็ก ด้วย ฐานสิงสูงนะฮะเล็กคม ร่องรอยของลักเก่า มีให้เห็น พระองค์ไหนที่มีรักนะฮะถือว่าโอเคนะฮะเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของ พระสมเด็จวัดระฆังซึ่งมีการ ลงรัก ไว้เพื่อเป็นการถนอมเนื้อพระ ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรแล้วก็หัวเข่าซ้าย หน้าอกนะฮะสูง ซอกแขนลึกมีร่องรอยของรักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดนะครับ จุดสีขาวของผงพุทธคุณก็มีเยอะแยะมากมาย พระเกศนะฮะพาดซุ้มออกไป เส้นซุ้มมีการเซตตัว ให้เราเห็นอย่างชัดเจน พระพักตร์นะฮะเราจะเห็นเม็ดเหล็กหลายเม็ดนะครับแล้วก็เห็น จุดสีขาวของผงพุทธคุณ เห็นพระกันอยู่ข้างเดียวนะครับ เราดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ แบบภาพสดๆภาพเคลื่อนไหว พระกันตรงนี้นะครับ ลำคอ สูงนะฮะ ตะกี้เราดูจากด้านข้างไปแล้วว่าลำคอสูง พระอุระนะครับซอกแขนก็ถือว่าลึกนะครับ วงแขนนะฮะเส้นแขน เนื้อผ้าออกเป็นสีเหลืองเขียวนะฮะ เส้น กรอบกระจกหรือเส้นบังคับพิมพ์อยู่ตรงนี้นะครับ ยาวมาจะหลด กลางแขน ด้านซ้ายขององค์พระประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นดินกำแพงนะครับ เห็นสีแดงๆ รอยแตกเก่าเส้นลักซึ่งฝังติดอยู่ด้านใน แม่เหล็กดูดติดค่อนข้างจะแรงนะครับ ตรงนี้ส่วนมากเราจะเห็นเหล็กที่เป็นลักษณะสีเงินแวววาวแบบนี้นะฮะ กลุ่มเหล็กที่เป็นสนิม มีน้อย ตรงนี้เป็นดินกำแพงนะครับ ตรงนี้ฐานล่างสุด ก้อนของหินมงคล รอยแตก ปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซม เส้นลักฝังอยู่ด้านใน เรามาดูด้านหลัง สีเริ่มปรับมา ให้ เป็นสีเหลืองเหมือนจริงแล้วนะครับ เนื่องจากตัวแปลงภาพ นะฮะ จะมีการปรับสีโดยอัตโนมัติ บางครั้งก็สีอาจจะเพี้ยนไปบ้างนะฮะ จะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงมุมเดิมนะครับ หยดลงไปแล้ว น้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลมดี ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ อย่างน้อยก็ทำให้มีความมั่นใจว่าพระองค์นี้ เป็นพระสมเด็จที่มีอายุ นะครับ แล้วก็มีส่วนผสมหลักก็คือปูนเปลือกหอย เนื้อพระนะฮะเป็นสีเหลืองฟักทอง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เราเห็นชัดเจนก็คือมีรอยแตก มีเส้นลักเก่าที่ฝังติด มีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซมนะครับ แล้วก็บริเวณพื้นผิวนะฮะ เราจะเห็นฝ้าปูนสีขาวทั่วทั้งองค์นะครับ จุดสีขาวของ ผงพุทธคุณก็เห็นทั่วทั้งองค์เหมือนกัน แล้วก็พวกเหล็กนะฮะสีเงินแวววาวก็เห็น นอกนั้นจุดสำคัญก็คือมีเส้นรัก นะฮะมีลักเก่าอย่างเช่นตรงนี้นะครับตรงข้างซุ้มอย่างนี้นะครับ จุดดำจุดแดงก็ซ่อนอยู่ในเนื้อพระนะครับ พระองค์นี้นะฮะก็ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงาม กดพิมพ์ได้ลึก การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็เห็นชัดเจนนะ โดยเฉพาะตรงเส้นซุ้มแบบนี้นะฮะ มีร่องรอยของการเซตตัวมีร่องรอยของการม้วนเข้าไป ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับเราจะเห็นพวก จุดดำจุดแดงนะฮะจุดสีขาว อยู่ในเนื้อพระ มวลสารก็ถือว่าโอเคนะฮะมวลสารครอบความงดงามก็ โดดเด่นนะครับ โอเคครับสำหรับ องค์นี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ